สัสดีครับก็อยู่กับดวงหกแปดวีพีนะครับไลนคเขยสามแปดแปดโกนะครับท่านผู้ชมสองเคไปที่แดงนะมาดูว่าไม้นี้จะปเป้งปังให้เราหรือป้าโอ้นะท่านผู้ชมมีเก้ากับสามแสดงว่ารอดปะจึบ๊บอืหกครับโอ้อ 8, โหเขาแปดเราสองโดน ท่านผู้ชมเรียบร้อยเลยอโหเอาเรื่องจัดเคด้วยมาเนี้รู้เรื่องจังหวะนี้รู้เรื่องนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเรากล้กาครับสวยงามมานี้มานี้นี่สวยงามนี่ครับท่านผู้ชมสวยงามแบบเป้ปงปังเลยนะ 4k ได้มาเนี้ยฮะเอาเรื่องจัดน้ำเงิน 1.5k ครับท่านผู้ชมน้ำเงิน 1.5k นะครับมาดูว่าจะมาหรือเปล่า สวยๆงมงายม,มาทีนะครับท่านผู้ชมสวยๆงมงามมาทีเปิดมาะโอ้หน่าก้าวน่าก่งด้วยรอดมาเราสามครับหนึ่งเข้าไปสองเข้าไปโอ้โหเขาก้าวเลยว่ะท่านผู้ชมไม่รอดนะลุยต่อนะครับท่านผู้ชมลุยต่อเลยแล้วกันว่าจะมาหรือเปล่ามานี่นะเบที่ต้องเงินนะครับสามเคแล้วอ่ะ มายนี้สามเคนี้ครับขอแบบว่าจำๆจสักหน่อยนะท่านผูช้ชมแปดด้วยกลงกลงมโอ้โหหนึ่งกับสามโวยเย็บเย็บกันไปเลยนี่ครับ้ชมเปิดนี้นะ เหยียบๆกันไปเลยนะครับมาดูว่าจะต่อหรือเปล่าอ่ะลองเชิงเบเบาๆเลยครับท่านผู้ชมลองเชิงเบเบานะจะมาหรือเปล่ากดดีเออ <laughs> หกสองไม่รอดอ่ะย,ย้ยายๆก่อนท่านผะู้ชมฝากไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำนี้ขอตัวลาไปก่อนท่านผะู้ชมสวัสดีครับ